Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสนทนาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะทำต่อจากครั้งที่แล้วลูกครั้งที่แล้วเราเราได้ทำการเฉลยข้อสอบใช่ไหมคะ กลางภาคนะลูกนะ ในข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ ไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาต่อข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สามสิบ เลยนะคะ นักเรียน แล้วก็เราจะมาดูใบงานค่ะนักเรียนค่ะ ใบงานเพิ่มเติมที่นักเรียนได้รับไปนะคะ เป็นเกมสนุกสนุกสองแผ่นใช่ไหมคะ ที่คุณครูให้ไป เดี๋ยวเรามาดูซิว่านักเรียนเนี่ยทำถูกกันบ้างหรือเปล่า หาเจอกันบ้างหรือเปล่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข้อสอบกลางภาคข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ A เขาพูดว่า nice to meet you nice to meet you แปลว่าอะไรคะลูก nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองค่ะ ถ้ามีคนพูดแบบนี้กับเราเราจะตอบว่าอะไรได้บ้างอ่ะมาดู choice กันดีกว่าค่ะ A เขาบอกว่า thanks a lot thanks a lot แปลว่าอะไรลูก ขอบคุณมาก ๆ เลย อ่า B บอกว่า good luck good luck โชคดีนั่นเองค่ะ C บอกว่า nice to meet you too nice to meet you too อ่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกันค่ะ และข้อ C บอกว่า see you see you อ่า แบบนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอบอะไร ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ nice to meet you too ถ้ามีคนพูดแบบนี้กับเราเราสามารถตอบกลับว่า nice to meet you too you ได้เลยนะคะนักเรียนค่ะ มันเป็นการพูดเหมือนกัน เพราะว่าเราจะแสดงแสดงให้เห็นถึงว่าฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นเดียวกันค่ะ โอเค ถัดมาในข้อที่สองเขาบอกว่า goodbye see you later goodbye see you later อ่า เห็นคำว่า later ของคุณครูไหมคะ L A T E R later ให้นักเรียนเอาฟันนะ เอาฟัน <laughs> ขอโทษค่ะ เอาลิ้นนะคะ แตะด้านหลังฟันบน เพราะว่ามันเป็นตัวลอลิงนั่นเองลูกตัว L เอาฟันเนี่ย เอาขอโทษค่ะ เอาลิ้นแตะฟันบน แล้วก็เอาดึงลงมาเวลาพูดคำว่า le le later later เห็นไหม Goodbye see you later นั่นเองค่ะอ่ะมาดูคำตอบดีกว่า เขาพูดว่าลาก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหลังนั่นเองค่ะคราวหลัง เพราะฉะนั้น B จะต้องตอบว่าอะไรได้บ้าง A good morning อ่า good morning อรุณสวัสดิ์ใช่รู้ไหมลูก ไม่ใช่นะคะนักเรียน ข้อ B nice to meet you nice to meet you อ่า เพิ่งตอบไปเมื่อกี้ใช่ไหมลูก ว่าจะต้องตอบเหมือนกันนั่นเอง ข้อ C see you later see you later และพบกันใหม่คราวหลัง อ่า เก็บไว้ในใจก่อนคุณครูรู้ว่า ข้อนี้ต้องใช่แน่ๆ แต่ข้อ D เขาบอกว่า you're welcome you're welcome ด้วยความยินดี ข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเป็นการกล่าวอำลาใช่ไหมลูก เราก็ต้องตอบกลับว่าแล้วพบกันใหม่คราวหลังนั่นเองค่ะ โอเค ถัดมาในข้อที่สามค่ะนักเรียนค่ะ ข้อที่สามเขาบอกว่า how tall are you how tall are you คุณเนี่ยสูงเท่าไหร่ ถามถึงความสูงก็ต้องตอบเป็นตัวเลข อ่ะ ทริคเล็กๆนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ ถามถึงความสูงก็ต้องตอบเป็นตัวเลข แต่ตัวเลขเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูดีกว่าค่ะว่าเราจะต้องตอบแบบไหน ข้อ A I am nine years old อ่ะ มีตัวเลขเหมือนกัน แต่พูดคำว่า years old แปลว่าปีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ A เขาพูดถึงอายุนั่นเองค่ะ ไม่เกี่ยวกันนะลูกนะ ข้อ B บอก I am Thai ฉันเป็นคนไทย เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ C บอกว่า I am one hundred fifty-five centimeters tall อ่ะ นักเรียนเห็นอะไรในประโยคนี้คะ เขาแอบเฉลยเบาๆให้นักเรียนด้วยกันที่ใช้คำว่า tall เข้ามานั่นเองค่ะ เห็นไหมลูกเขาถามว่า how tall are you เวลาตอบก็ตอบ I am one hundred fifty-five centimeters tall มีคำว่า tall เหมือนกันนั่นเองค่ะ นี่ เห็นไหมเขาแอบเฉลยมาเบาๆให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ เอามาแปลประโยคข้อ D กันก่อน ข้อ D บอกว่า I am fat and beautiful ฉันน่ะอ้วนนะ แต่ก็สวยด้วย อ่า เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ นักเรียนค่ะ โอเค โอเคค่ะ ถัดมาที่ข้อที่สิบสี่นะคะ เขาบอกว่า where do you live Where do you live คุณอาศัยอยู่ที่ไหน สังเกตคำว่า live ของครูดีๆนะคะ นักเรียนคะ ตัว L อย่าลืมเอาลิ้นไปไว้ที่ด้านไหนลูก ข้างหลังฟันใช่ไหมคะ และ V กับ E เนี่ยที่เขาลงท้ายเนี่ย ให้นักเรียนเอาฟันบน แตะกับริมฝีปากล่างลูก เวลาพูดมันจะเป็น live live Where do you live เห็นไหมคะ มันจะแปลว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนนั่นเอง อ่ะ ข้อ A I live in ชลบุรี ฉันอยู่ที่ชลบุรี อ่ะ ทริคสังเกตในรูปประโยคเนี่ยจะมีคำเหมือนค่ะนักเรียนค่ะ เห็นไหมมีคำว่า live เนี่ยในคำตอบก็มีคำว่า live เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A อ่าไม่ต้องไปถึงข้ออื่นเลย เพราะฉะนั้นมาแปลข้อ B ข้อ C ข้อ D ด้วยกันดีกว่าค่ะ ข้อ B เขาบอกว่า I come from Thailand I come from Thailand ฉันมาจากประเทศไทยนั่นเองค่ะ ข้อ C I love Thai people. I love Thai people. ฉันน่ะรักคนไทยนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ D ค่ะ I am Thai. ฉันเป็นคนไทยนั่นเองค่ะ โอเค ถัดมาที่ข้อที่ สิบห้า ค่ะนักเรียนค่ะ ข้อที่ สิบห้า เขาถามว่า What is your nickname? What is your nickname? คุณเนี่ยชื่อเล่นว่าอะไรนั่นเองค่ะ อ่ะ มันจะมีอย่าลืม อย่าลืมที่คุณครูบอก trick ไปคืออะไรคะคำเหมือนที่อยู่ในรูปประโยคถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นในรูปประโยคนี้มาดูกันซิว่าคำตอบมีคำไหนเหมือนกันบ้าง A My name is วนาลี My name is วนาลี ฉันชื่อว่าวนาลี มีอันไหนเหมือนบ้างลูก มีแค่คำว่า name ถูกไหมคะ แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดถูกไหม เพราะว่าเขาใช้คำว่า nickname ชื่อเล่นนั่นเอง ส่วน name ก็เป็นชื่อจริงธรรมดา ข้อ B My nickname is Pim. My nickname is Pim. ฉันชื่อเล่นว่าพิม อ่ะ เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลย นี่เป็น trick เบาๆ ที่เอามาให้ทำนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B ค่ะนักเรียนค่ะ ข้อ C My surname is ใจดี ฉันอะนามสกุลว่าใจดี S U R N A M E surname แปลว่า นามสกุลนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อ D ค่ะ Her name is Paul. Her name is Paul. หล่อนเนี่ยชื่อว่าปอ เป็นการแนะนำคนให้เรารู้จักคนอื่นนั่นเองค่ะ ขอโทษค่ะ เป็นการแนะนำคนอื่นให้รู้จักกันนั่นเองค่ะว่า เนี่ย บอกคู่สนทนาเราว่าเนี่ย คนคนนั้นอะชื่อว่าปอนะนั่นเองค่ะ โอเคถัดมาที่ข้อที่ สิบหก ค่ะนักเรียนค่ะ A เขาบอกว่า I have to go now. ฉันต้องไปแล้วตอนนี้ อ่า ดูแบบเร่งรีบเลยถูกไหมคะ I have to go now. เพราะฉะนั้นถ้ามีคนพูดแบบนี้เราจะพูดว่าอะไรได้บ้าง อ่ะข้อ A sleep well ฝันดีนะ เกี่ยวไหมลูก I have to go now ฝันดีนะ ไม่น่าใช่ใช่ไหมคะ ข้อ B sit down please กรุณานั่งนะคะ กรุณานั่ง เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนั่นเองค่ะ ข้อ C good night. Good night ราตรีสวัสดิ์ เอ้า ไม่เกี่ยวเลยนะลูก ไปอยู่กับข้อ sleep well ได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ D bye see you ก็ลาก่อนแล้วพบกันใหม่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D นั่นเองค่ะ bye see you ค่ะ ข้อที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะนักเรียนค่ะ ข้อที่ สิบเจ็ด เขาบอกว่า how much do you weigh?
How much do you weigh? คุณเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นั่นเองค่ะ อ่า พูดถึงน้ำหนัก แต่ทางที่ดีนะคะนักเรียนค่ะ ไม่ควรถามถึงน้ำหนักกับคนอื่นนะลูกนะ มันเป็นมารยาททางสังคมนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน อันนี้เอามาเพื่อใช้ในการเรียนรู้หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยถ้ามาเป็นคุณครูมาเป็นเกี่ยวกับทางด้านกีฬาหรืออะไรเงี้ยที่เราจะต้องชั่งน้ำหนักหรือว่าต้องกรอกอย่างพยาบาลหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าตรวจหรือว่าทำอะไรเนี่ย เขาจะต้องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเรา เราก็สามารถใช้ประโยคนี้กับฝรั่งได้นะลูกนะ แต่ถ้าพูดในชีวิตประจำวันไม่สมควรในการนำมาใช้นะคะอ่ะมาดูกันซิว่าเราจะตอบเขาว่ายังไงถ้าเกิดมีคนมาถามเราแบบนี้ ข้อ A เขาบอกว่า I am fat girl ฉันเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงอ้วน อุ๊ย ไม่ได้นะลูกนะ ข้อนี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ถัดมาข้อ B I weigh sixty kilograms ฉันน้ำหนัก หกสิบ กิโลนั่นเองค่ะ แอบเห็นไหมที่คุณครูบอกทริคใช่ไหมคะ คืออะไรลูก ส่วนใหญ่ในรูปประโยคเนี่ย เวลาเราจะตอบคำถามเนี่ย เรามักจะทวนคำตอบนั่นเองค่ะ ทวนคำตอบคือคำศัพท์ที่เขาต้องการที่จะรู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เขาต้องการที่จะรู้คือคำว่า weight ที่แปลว่าน้ำหนักถูกไหมลูก และในคำตอบก็มีคำว่า weight ที่แปลว่าน้ำหนักเช่นเดียวกัน I weigh sixty kilograms เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ข้อ C นะคะ เขาบอกว่า five hundred บาท ห้าร้อย บาทเกี่ยวอะไรไหม ไม่เกี่ยวพูดมาเฉยๆเลยนะคะ หรือว่า I have one hundred ฉันมี หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น อ่า ก็ไม่เกี่ยวกันนะคะ ก็ถัดไปได้เลยค่ะ ถัดมาข้อที่ สิบแปด นะคะ What is your first name? What is your first name? คุณชื่อจริง อ๋อ sorry คุณเนี่ยอ๋อถูกแล้ว คุณครูเบลอแล้วค่ะ คุณชื่อจริงว่าอะไร What is your first name? อ่ะมาดูซิตอบอะไรได้บ้าง ข้อ A My book is red. My book is red. หนังสือของฉันนั้นเป็นสีแดง เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ นักเรียนค่ะ เราไม่พูดถึงหนังสือสีแดงอะไรทั้งนั้นนะคะ เก็บเอาไว้เลยลูก ปัดตัดทิ้งไปได้เลย ข้อ B My first name is Alisa ชื่อจริงของฉันชื่อว่าอลิสา เกี่ยวไหมลูก อืม เกี่ยวไหม เกี่ยวนะคะ นักเรียนค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามีคำว่า first name นั่นเองค่ะ ใส่มาไว้ให้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B boy ถัดมาข้อ C I'm sorry ฉันขอโทษนะ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเนาะ I'm ten years old ฉันอายุสิบขวบ เกี่ยวไหมคะ ไม่เกี่ยวเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาข้อที่ สิบเก้า นะคะ What subject do you like? วิชาอะไรที่คุณชื่นชอบนั่นเองค่ะ What subject do you like? อ่ามาดูซิตอบว่าอะไรได้บ้าง A I like green ฉันชอบสีเขียว เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว สีเขียวเหนี่ยวซับไม่เกี่ยวเลยค่ะ ข้อ B I like cat ฉันชอบน้องแมว ก็ไม่เกี่ยวมันไม่ใช่วิชาใช่ไหมลูก I can swim ฉันสามารถว่ายน้ำได้เกี่ยวไหมคะ ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเหลือข้อสุดท้ายแล้ว I like science ฉันชอบวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ข้อที่ ยี่สิบ นะคะ May I go to the toilet, please? ขออนุญาตเข้าห้องน้ำนะคะ อ่า ตอบอะไรได้บ้าง A good ดี ไม่ใช่เนาะ B yes I am ใช่ฉันเอง เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว Yes you may ได้ฉันอนุญาต อ่า เห็นไหมลูก ข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ หลักการตอบคำถามนั่นเองค่ะ เรื่อง yes no question จำได้ไหมคะ รู้ไหมลูก ให้เอาคำกริยาที่ขึ้นต้นหน้าประโยคคำถามเนี่ย เอามาใส่ไว้ในประโยคคำตอบนะคะ นักเรียน อันนี้ก็มีคำว่า may เห็นไหมลูก และก็ถาม you ตอบ I ถูกไหมคะ ถาม you ตอบ I ถาม พูดถึง I ก็ต้องตอบว่า you นั่นเองค่ะ โอเค ข้อ D thanks แปลว่าขอบคุณ ถัดมาข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนค่ะ Where are you going? คุณจะไปที่ไหน คุณจะไปที่ไหน ตอบอะไรได้บ้าง A I am student ฉันเป็นนักเรียน เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว No I am not ไม่ ฉันไม่ใช่ เอาอยู่ๆก็พูดขึ้นมาไม่ได้นะคะ C I am going to school ฉันกำลังไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ D I like drawing ฉันชอบวาดรูป อ่ะ มีคำว่า going อันนี้ก็มีคำว่า going เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสอง แล้วค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสอง เขาบอกว่า Do you have any brother or sister? คุณมีพี่ชายหรือน้องสาวหรือเปล่า พี่ชายน้องชายหรือว่าพี่สาวน้องสาวหรือเปล่า A I'm fine, thank you ฉันสบายดีนะ ขอบคุณ เอาตอบทำไม บอกทำไมก่อน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลย B I am am live in Bangkok ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพเกี่ยวไหมคะ ไม่เกี่ยวเลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ข้อ C I'm ten years old ฉันอายุ สิบ ขวบนั่นเองค่ะ เกี่ยวไหม ก็ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเหลือข้อสุดท้ายแล้ว Yes I have brother ใช่ฉันมีพี่ชายน้องชายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D dog ค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพัน สิบเก้า เนี่ยอ่านว่าอะไร อ่า อย่างแรกนะคะนักเรียนค่ะวิธีการอ่านนะคะ ให้ขึ้นต้นด้วยคำว่า the first ค่ะ เพราะว่าเป็นลำดับที่ เวลาพูดถึงลำดับที่เราจะไม่นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบปกติพวก one two three four five นะลูก ถ้าเป็นลำดับที่เราจะพูดเป็น first second third fourth fifth อย่างนี้นะคะนักเรียนค่ะ เราจะไม่พูดแบบปกติ เพราะฉะนั้นข้อที่ต้องตัดทิ้งคือข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย อ่ะ ขีดทิ้งเลย เหลือข้อ สาม กับข้อ สี่ คือข้อ C กับข้อ D ถูกไหมคะ เขาบอกว่า the first of January twenty sixteen กับ the first of January twenty nineteen เขาบอกอยู่ว่า สองพันสิบเก้า จะจะเป็น สิบหก ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D ค่ะ มาถึงข้อที่ ยี่สิบสี่ แล้ว โอเค ข้อที่ ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการขออนุญาตออกนอกห้องนักเรียนจะพูดว่าอะไร ข้อ A May I come in please ฉันขออนุญาตเข้าห้องใช่ไหมลูกคำว่า come in แปลว่าเข้ามานั่นเองค่ะ ข้อ B May I go out please ฉันขออนุญาตออกไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B ส่วนข้อ C บอกว่า how are you คุณสบายดีไหมเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว Thank you ขอบคุณก็ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ข้อที่ ยี่สิบห้า What time do you get up คุณเนี่ยตื่นนอนตอนกี่โมง มาพูดถึง get up ตื่นนอนถูกไหมลูก อย่าลืมนะ อย่าลืมคำศัพท์นะ ข้อ A I go to school at seven o'clock ฉันไปโรงเรียนตอนเจ็ดโมงเช้าเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะ ข้อ B I get up at six o'clock ฉันตื่นนอนตอนหกโมง เพราะฉะนั้นข้อนี้มีคำว่า get up อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นตอบข้อ B ค่ะ ส่วนข้อ C I have lunch at afternoon ฉันกินอาหารกลางวันตอนบ่ายนั่นเองค่ะ I go to bed at night ฉันน่ะเข้าห้องนอนตอนดึกนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ นักเรียนคะเขาบอกว่า what time do you go to bed เมื่อกี้พูดถึง get up อันนี้พูดถึง go to bed คือเข้านอน เรามาดูซิ ข้อ A I have breakfast at eight o'clock ฉันมีรับประทานอาหารเช้าตอน แปด โมงเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ B I go to bed at nine o'clock ฉันเข้านอนตอน สาม ทุ่ม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B ได้เลยจ้า ส่วนข้อ C I have a shower at ten o'clock ฉันอาบน้ำตอน สิบ โมง แล้วก็ข้อ D I drink milk before go to bed ฉันดื่มนมก่อนเข้านอนนั่นเองค่ะ แค่เล่าให้ฟังเฉยๆ ถัดมาที่ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ I have breakfast จุดๆ เรารับประทานอาหารตอนไหนจ๊ะ in the afternoon ไหมไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาบอกอยู่ว่า breakfast breakfast ก็ต้องกินตอน in the in the morning เพราะฉะนั้นตรงกับข้อ C นั่นเองค่ะ in the morning ถัดมาข้อที่ ยี่สิบเก้า I have dinner dinner ตอนไหนจ๊ะ dinner ตอน in the evening นั่นเองค่ะ in the evening ตรงกับข้อ B boy และข้อสุดท้ายนะคะ What day is today? วันนี้วันอะไร อ่ะ ข้อ A today is Monday อ่ะ เปิดมาก็เจอคำตอบเลย ข้อ B good morning สวัสดีตอนเช้า ข้อ C tomorrow พรุ่งนี้ ข้อ D hello แปลว่าสวัสดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ อ่าโอเคค่ะนักเรียนค่ะเรามาที่แบบทดสอบเสริมกันดีกว่าค่ะนักเรียนค่ะเสริมเกร็ดความรู้นะคะ ในเรื่องของสนทนาภาษาอังกฤษเนี่ยที่เราเรียนกันไปคือเรื่องของ greeting ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของ goodbye introduce นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูเอาแบบทดสอบเกี่ยวกับ greeting มาให้นักเรียนลองทำกันดูนะคะ ขออนุญาตขีดเป็นเส้นเดียวนะคะ นักเรียนค่ะเนื่องจากว่าถ้าจะให้คุณครูวงแบบนี้มันเขียนไม่พออย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูดีกว่าค่ะว่าที่นักเรียนทำไปเนี่ยทำถูกหรือเปล่าเอามาดูบรรทัดแรกดีกว่าค่ะ บรรทัดแรกอันแรกคือคำว่า what's up ที่คุณครูหาเจอนะ what's up อ่าอย่าลืมขีดทิ้งนะคะ ป้องกันการสับสน ถัดมาคำว่า hello ที่แปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ hello ถัดมาคือคำว่าอะไร Where are you from นั่นเองค่ะ Where are you from? คุณมาจากที่ไหนนั่นเองค่ะ ถัดมาด้านล่าง see you later see you later แล้วพบกันใหม่นั่นเองค่ะ see you later ถัดมาคือคำว่า see you soon เราพบกันเร็วๆนี้ค่ะ see you soon แล้วพบกันเร็วๆนี้ อ่าถัดมา nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกัน nice to meet you too โอเค ถัดมาคือคำว่า very well very well สบายดีนั่นเองค่ะ สบายดี แล้วถัดมาคือคำว่า goodbye แต่ goodbye นี่ advance นะคะนักเรียนค่ะย้อนค่ะ จากด้านขวาไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะคำว่า goodbye โอเค ถัดลงมาด้านล่างเลยค่ะนักเรียนค่ะ คือคำว่า see you tomorrow see you tomorrow แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นั่นเองค่ะ ถัดมาก็คือคำว่า how are you doing คุณทำอะไร คุณเป็นยังไงบ้าง how are you doing คุณเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ L O อ่าอยู่ตรงนี้ อ่า โอเค ถัดมานะคะที่คุณครูหาเจอคือคำว่า how are you นั่นเองค่ะ ย้อนกลับขึ้นไปจ้ะ จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนั่นเองค่ะ ถัดมาคือคำว่า good morning good morning อยู่ทางด้านขวามือค่ะ good morning จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเช่นเดียวกัน โอเคเลย โอเค ถัดมาคือคำว่า fine F I N E นั่นเองค่ะ fine แปลว่าสบายดี และข้างๆกันคือคำว่า hi จากด้านขวาไปด้านซ้ายค่ะ hi แปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะคำทักทาย อ่ะ ถัดมาคือคำว่า good night good night จากด้านบนลงด้านล่างค่ะ อยู่ตรงนี้นะลูกนะ อ่า แป๊บนึงนะคะ อ่า นี่ค่ะ good night แปลว่าราตรีสวัสดิ์นั่นเองค่ะ โอเค ถัดมาจากข้างล่างขึ้นข้างบนบ้าง nice to meet you พาขึ้นไปเลยลูก nice to meet you โอเค ยินดีที่ได้รู้จัก และอันถัดมาคือคำว่า and you ทะแยงจ้า อยู่เส้นทะแยง and you นั่นเองค่ะ และอันสุดท้าย และอันสุดท้ายคือคำว่า bye นั่นเองค่ะ ไหนดูซิอยู่ตรงไหน B Y E bye ที่แปลว่าลาก่อนนั่นเองค่ะ อ่า อุ๊ย ยังไม่หมดนักเรียนเหลืออีกอันหนึ่ง คุณครูเพิ่งเจอคือคำว่า good afternoon good afternoon ที่แปลว่า สวัสดีตอนบ่ายนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายคือคำว่า bye B Y E bye ที่แปลว่าลาก่อนนั่นเองค่ะ โอเค ครบทุกอันแล้ว ไม่ทราบว่านักเรียนทำได้หรือเปล่า ทำถูกหรือเปล่าคะนักเรียนคะ โอเค คิดว่าทำถูกกันอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณครูมั่นใจว่านักเรียนเก่งมาก สุดยอดค่ะ โอเค ถัดมาคือการหาเดือนทั้ง สิบสอง ของนักเรียนนั่นเองค่ะ อันนี้ง่ายมาก อันนี้เอามาให้เล่นแบบว่าสนุกขำๆนั่นเองค่ะ เอามาดูกันซิว่านักเรียนจะเจออะไรบ้าง ของคุณครูอันแรกที่เจอเลย เราหาตั้งแต่เดือนหนึ่งเลยละกันค่ะ คือเดือนอะไรลูกเดือนหนึ่ง January ใช่ไหม January อยู่นี่เอง January มกราคม ถัดมาคือ February February คือเดือนอะไรจ๊ะ กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ กุมภาพันธ์ ถัดมาคือ March มีนาคม มีนาคม March อ่า ถัดมาคือคำว่า May sorry April April เมษายนก่อน April April อยู่ตรงนี้นะคะ ถัดมาคือ May อ่า May แล้วอะไรต่อจ้าเดือนห้าแล้วจ้าเดือนหกคือ June ค่ะ J U N E June June แล้วก็ข้างๆกันเลยค่ะ คือ July July นี่อยู่ตรงนี้เลย ถัดมาจาก July คืออะไรลูก August ใช่ไหมคะ August นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ August August แล้วก็ถัดมาดูข้างบนเลยค่ะ คือ September กันยายนนั่นเองค่ะ September ยาวมาก อ่า โอเค ถัดมาจาก September คืออะไรคะ October นั่นเองค่ะ October October อ่า October แล้วเดือนอะไรต่อจ๊ะ October แล้วก็ November ใช่ไหมคะ November อยู่ตรงไหนนะ November อยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ November และอันสุดท้าย โอ้ sorry คุณครูขีดเตลิดไปนิดนึง นักเรียนบอกไม่นิดแล้วค่ะคุณครูขาเตลิดไปเยอะเลยค่ะ และสุดท้ายคือ December ค่ะ เดือนธันวาคม อ่า เรียบร้อย อันไหนนับซิครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบ สิบสอง เดือน เพราะฉะนั้นเอาเดือนทั้ง สิบสอง ลงมาเขียนด้านล่างค่ะนักเรียนคะ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ โอเค เขียนถูกหรือเปล่า ทำถูกกันหรือเปล่าคะนักเรียนคะ คิดว่าไม่ผิดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่านักเรียนของครูนั้นเก่งมากค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง thank you for your attention ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย